อ่าสวัสดีครับก็ต้อนรับสู่คลิปสอน Python นะครับ ก็คือจะเป็นคลิปที่สอนพื้นฐานของภาษา Python นะครับ ซึ่งคลิปสอนชุดนี้จะไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานของ programming มาก่อน ก็สามารถฝึกหัดเขียนได้นะครับ ส่วนใครที่มีพื้นฐาน programming ภาษาอื่นแล้วก็สามารถมาเรียนรู้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันดับแรกสุดก็คือก่อนที่เราจะไปลงโค้ด Python กันเนี่ย Python เป็นภาษาที่ถ้าจะกล่าวก็บอกว่าไม่เก่ามากนะครับ อายุอานามก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปี ยังไม่เก่ามากเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง Python นั้นสามารถดาวน์โหลดตัวโปรแกรมเพื่อมาเขียนโค้ดได้ที่เว็บไซต์ python dot org นะครับ หรือว่า search Google ว่า Python ก็จะเป็นเว็บไซต์แรกสุดนะครับ หน้าตาจะเว็บจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีข่าวต่างๆ มากมายเต็มไปหมดนะครับ แต่เราจะสนใจที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็เราสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดาวน์โหลดนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีให้ใช้ได้ทั้งบน Windows นะครับ บน Windows ก็สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ Python สอง Python สาม ครับ ซึ่งปัจจุบัน Python นั้นเป็นเวอร์ชันสาม แล้วนะครับ ล่าสุดณวันนี้ก็คือ สามจุดห้า นะครับ เพิ่งอัปเดตสดๆเลยอันนี้นะครับ ซึ่งในคลิปสอนนี้เราจะ base ที่เวอร์ชันสามเป็นต้นไปคืออะไรที่เป็นขึ้นต้นด้วยเวอร์ชันสามเนี่ย สามารถใช้ได้หมดนะครับ ซึ่งถ้า stable หน่อยก็จะเป็น สามจุดสี่จุดสาม ก็ค่อนข้างจะนิ่งแล้วนะครับ ก็จะดาวน์โหลดได้ ถ้าคอมเป็น Windows สามสิบสอง บิต ก็จะใช้ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ถ้าเป็น หกสิบสี่ บิต ก็ใช้ แปดหกหกสี่ นะครับ ส่วน Mac ก็มีให้ใช้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เมนูก็จะตามแปลตามตัว โอ เอส ที่เราลงไว้ Mac ก็ใช้ สามจุดสี่จุดสาม เช่นกันนะครับ ก็โหลดมาแล้วทำการติดตั้ง ทีนี้เนี่ยเวลาเรารันโปรแกรม เวลาเราจะเขียนภาษา Python เนี่ย เราใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า IDLE นะครับ ก็ search IDLE นะครับ ก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้ขึ้นมา อันนี้เขาเรียกว่าหน้าต่าง shell นะครับ หน้าต่าง shell ก็คือเราสามารถพิมพ์คำสั่งภาษา Python ในนี้ได้เลย เช่น สมมุติว่า print hello world ให้ลองทดสอบครับ print ตาม พิมพ์ตามว่า print hello world เป็นคำสั่งพื้นฐานที่สุดที่เราจะลองนะครับ แล้วกด enter ก็สามารถสั่งรันโปรแกรมได้เลย ก็คือเราสามารถใช้คำสั่ง Python เนี่ย พิมพ์บรรทัดต่อบรรทัดต่อบรรทัดต่อบรรทัด แล้วแสดงผลออกมาให้เลยว่าเกิดผลอะไรขึ้นนะครับ เช่นสองบวกสามได้ห้า ห้าลบหกได้ลบหนึ่ง อ่า หกหารสี่ได้ หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้นะครับ สองกำลังสาม อันนี้คือสองกำลังสามนะครับ ได้แปด ประมาณนี้ก็จะขึ้นได้นะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่าโค้ดเราจะมีความซับซ้อนมากขึ้น เราจะทำการไฟล์ new file นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตานี้ ซึ่งเราสามารถโค้ดคำสั่ง Python เช่น print อ่า hello world ออกมาได้ print หนึ่งบวกสอง นะครับ ออกมา แล้วเราทำการเซฟแล้วเราทำการรันโดยการกดปุ่ม เอฟ ห้า นะครับ กดปุ่ม เอฟ ห้า ก็จะมารันในนี้ก็คือจะเป็น hello world กับสามนะครับ ฉะนั้นการโค้ดใน Python สามารถทำได้สองวิธีคือ ใช้ไฟล์พิมพ์ในไฟล์ นามสกุล py แล้วก็สั่งรันโดยการกด เอฟ ห้า และจะรันเองในนี้ หรือเราจะพิมพ์ทีละคำสั่งในนี้ใน shell script ก็ได้ นะครับ ซึ่งในแรกๆนั้นเราจะใช้ shell เยอะพอสมควร เพราะว่าเราจะ ใช้คำสั่งเล็กๆ เช่น print hello world ประกาศตัวแปรบวกลบเลขธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเราจะมาใช้การเขียนโค้ดจริงๆแล้ว นะครับ เพราะโปรแกรมเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้น นะครับสำหรับตัวสำหรับตอนต่อไปก็จะเป็น พูดถึงเรื่องของ อ่าคำสั่ง print นะครับคำสั่ง print จะเป็นพระเอกของงานสักหลายๆงาน นะครับ แล้วก็จะมาบอกว่าอ่าข้อมูลใน Python จะมีประเภททั้งหมดกี่ประเภท มีจำนวนเต็มจำนวนจริงแล้วมีอะไรอีกหรือไม่ นะครับสำหรับอันนี้ก็ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้ง Python ก็สามารถติดต่อติดตั้งได้ที่ เว็บไซต์ python dot org นะครับ Google เว็บลิงก์แรก นะครับผมลงเวอร์ชันสามนะครับ